ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เรามาที่บ้านขนากเนาะมาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงขอเจริญพรมาทางนี้มาตามบ้าน อันนี้ก็คือบ้านผู้ป่วยเนาะตอนนี้ป่วยหนักเลย
จ้ะ
โยม ตอนนี้ป่วยหนักก็อยากเจอ พระอาจารย์ พระอาจารย์มารอบนึงแล้วมาแต่ก่อน อันนี้อยู่สองคนผัวเมีย ตอนนี้ก็เหลือคนเดียว เนาะ ภรรยานี่ไปไหนเนาะเอาอันเดียวขอมาทางนี้มาทางนี้หน่อยนี่มีญาติ
ภรรยาให้ลูกเขามาหลับให้
ให้ลูกเขามาหลับไป
อันนี้ญาติพี่น้องมาดูแลเนาะมาดูมาแต่อ่ะทางนี้อ่ะผู้ป่วยอยู่ทางนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมาทางนี้เด้อขออนุญาตมาทางนี้
เลี้ยง
อันนี้โยมผู้ป่วยโยมพ่ออะไรนะ
พ่อบัวค่ะ
โยมพ่อบัว นามสกุล
กลางพิมาย
โยมพ่อบัวกลางพิมายอายุนี่
72 ปี
72 ปี ป่วยมาแล้วนี่แบบนี้กี่เดือนแล้วเนี่ย
ป่วยมาได้เดือนกว่าแล้วค่ะ
ได้เดือนกว่าๆเนาะ ไปไหนได้ไหมโยมพ่อ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเนาะ โอ้ยนอนอยู่นี่แหละนอนติดเตียงประมาณ1 เดือนแล้วเนาะ ธรรมดาเนาะโยมพ่อเนาะธรรมดาของชีวิตคนเราแหละเด้อมันเป็นสัจธรรม มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแม้แต่ พระอรหันต์เจ้าทั้งหลายแม้แต่ ผู้มีอิทธิพล ผู้เป็นเอกในโลกก็ยังต้องตายชีวิตคนเรามันไม่แน่มันถึงเวลามันก็ต้องตายกันทุกคน เราก่อนตายเนี่ยให้เรา ระลึกถึงพระพุทธ ระลึกถึงพระธรรมระลึกถึงพระสงฆ์ ให้มีพระอยู่ในใจเวลาไปก็จะได้ไปสถานที่ที่ดี มีความสุข อะไรก็มีเป็นภาระเราก็ให้ตัดไป อันไหนเป็นภาระเป็นธุระเป็นภาระของเราเราคิดเราก็ ให้ตัดไปเด้อโยมพ่อเด้อ ให้ปล่อยให้วาง ทีนี้ชีวิตเราเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วให้ระลึกถึงพุทโธ หายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โธวันนี้นี่พระอาจารย์ก็มาเยี่ยมเนาะนำน้ำดื่มมามอบให้20 แพ็คแล้วก็มีปัจจัยให้ 2,000 บาทเนาะ มาเยี่ยมถามข่าวคนป่วยติดเตียงก็ขอ ให้โยมพ่อได้ทำใจเด้อโยมพ่อเด้อทำใจทำจิตทำใจให้สบายว่าชีวิตคนเราเนี่ยเป็นธรรมดามีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ก่อนที่จะดับไปเนี่ยให้เรา พิจารณาถึงพุทธถึงโธเด้อนอนกับพิจารณาพุทโธพุทโธเด้อโยมพ่อ ยังไงก็ให้เป็นกำลังใจให้ สุขภาพแข็งแรงขึ้นเนาะโยมพ่อเนาะถึงว่ายังไงก็อย่าเป็นห่วงเป็นใยใคร ให้ตัดไปตัสสะทายาโทภวิสันตินะตัดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ เนาะโยมพ่อเนาะอนุโมทนาสาธุ ญาติโยมที่ ดูก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะโยมนะ ที่วันนี้เราได้มาเยี่ยมผู้ป่วยโยมพ่อบัวอายุ 72 ซึ่งเป็นป่วยอาการหนัก ป่วยติดเตียง ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปวันไหน ก็อยากจะฟังพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ได้มาเทศน์มาสั่งสอน ก่อนจะเสียชีวิต ถือว่ามีจิตใจที่งดงาม ก่อนจะตายก่อนจะเสียชีวิตก็อยากได้พระคุณเจ้ามา เทศนาธรรมสั่งสอนในเรื่องของสัจธรรมแห่งชีวิต ว่าชีวิตคนเรานี่มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปชีวิตจึงเป็นของน้อย เกิดมาไม่ถึง100 ปี สิ่งต่างๆบนโลกนี้บางอย่างนี่อยู่เป็นพันๆปี แต่ชีวิตมนุษย์นี่น้อย อย่างมากก็100 ปี บางทีไม่ถึง100 ปีด้วยซ้ำก็ล้มหายตายจากไปเป็นสัจธรรม ของชีวิต ดังนั้นวันนี้นะญาติโยม ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ก็ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลอนุโมทนา บุญกุศลให้กับผู้ป่วยด้วยนะโยมนะ ก็ขอบุญได้ตามรักษาเทวดาได้ตามคุ้มครอง ญาติโยมจะเดินทางไปเหนือล่องใต้ก็อย่าได้พบภัยอันหารพันอันร้าย ให้พบแต่ความสุขกายสุขใจในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อด้วยกันทุกโยมทุกคนทุกท่านเทอญเอาขอเจริญพรเจริญธรรม